พระพุทธเจ้าของเรานั้น กว่าจะบำเพ็ญบารมี เพื่อที่จะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ต้องอาศัยขันติบารมีคือความอดทนอย่างยิ่งยวด จะต้องผ่านพยามารมาหลายภพหลายชาติ ต้องขมขื่นกับความทุกข์ความระทมอย่างหาที่สุดไม่ได้หลายครั้งหลายคราวด้วยกัน จึงจะประสบความสำเร็จบำเพ็ญบารมีจนได้เป็นพระพุทธเจ้า คนเราก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิต ก็จะต้องมีความอดทนอย่างยิ่งใหญ่ ถึงแม้ความอดทนนั้นจะนำมาซึ่งความขมขื่น แต่ความขมขื่นนั้นก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จ วาทธรรมประจำชีวิตในวันนี้คือ ความอดทนเป็นสิ่งที่ขมขื่น แต่ผลของมันมีรสชาติหอมหวาน